สวัสดีค่ะ ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกค่ะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ แปดเหรียญค่ะ คุณเป็นคนที่ขยันอยู่กับที่ และก็ไม่มีเวลาให้คนรอบข้างนะคะ แปดเหรียญก็คือคนที่ทำงานนะคะ เหมือน ผลิตเหรียญแล้วผลิตเหรียญเล่านะคะ ก็คือทำเสร็จหนึ่งเหรียญ ทำต่ออีกหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนอยู่กับที่แล้วก็ทำแบบเรื่อยๆนะคะ ถ้าถามว่าช่วงเนี้ยราศีพิจิกทำอะไรอยู่ ก็คือเหมือนเดิมค่ะชีวิตนะคะ เหมือนเดิมทำงานทำเงินนะคะ แต่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับคนรอบข้างสักเท่าไหร่ค่ะ ภาระผูกมัดนะคะ เงื่อนไขก็ผูกมัดตัวตนของคุณเหมือนกันนะคะ ขี้เกียจออกจากบ้านได้ด้วยนะคะ ไม่อยากไปไหนหรือไม่ก็อยากไปแต่ว่าภาระรัดตัวไม่มีเวลาค่ะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาพร้อมกับ The Death แม่หมอมองว่ามันเป็นสองแบบก็คือ เราเริ่มรู้สึกว่า ไปต่อไม่ได้ อยากพอแล้วความสัมพันธ์นี้ แล้วก็กลับมารักตัวเองอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม กับสองก็คือจบเรื่องราวเก่าๆ ไพ่พระสังฆราชหมายถึงการให้อภัยอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อืม สุขก็ไม่แบบไม่เต็มที่อะนะคะ คือคุณเริ่มนิ่งเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองแหละนะคะ แล้วก็เหมือน รอดูคนรักอยู่ห่างๆประมาณนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด แต่ถามว่ามีความสุขไหม มันก็ไม่อะค่ะ บางท่านอาจจะอยู่กันด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน หรือบางท่านอาจจะอยู่เพราะว่า คืออยู่แบบเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ อยู่แบบ มันไม่ได้สวีทหวานแล้วอะนะคะ เหมือนอยู่ไปเรื่อยๆอะค่ะ พลังงานเหมือนอยู่ไปเรื่อยๆ เหมือน ไม่มีอะไรที่มัน เติบโตและพัฒนาขึ้นเลยอะ มันเป็นอะไรเดิมๆ แล้วก็รอดูสถานการณ์อยู่อะค่ะ หรือระหว่างเนี้ยที่เราไม่คุยกันเราอาจจะแบบมีช่องทางโซเชียลนะคะที่แอบคุยออนไลน์กับใครอยู่หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นการคุยแบบที่ คุยไปเรื่อยๆ คุยไปงั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานหลักของคนรักนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เปิดใจนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดีชอบช่วยเหลือด้วยนะ จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะพูดคุยปรึกษาแลกเปลี่ยนกับเขาได้ เขา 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 เข้าอกเข้าใจนะคะ ไพ่ของหนึ่งถ้วยเนี่ยค่ะ คนรักเป็นคนที่มีเสน่ห์ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเป็นทุกข์อะค่ะ หรือไม่เขาอาจจะแบบ คือมีครอบครัวอยู่ข้างหลังของเขานะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะ เห่อกับสิ่งใหม่ๆที่บ้านของเขาก็ได้ อาจจะเกิดแบบมี สมาชิกใหม่เกิดขึ้นไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มีบุคคลอื่นเลยเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณ อาจจะอยากสร้างครอบครัวแล้วนะคะ อยากมีบุตรร่วมกันกับเขา หรือไม่ก็อยากให้เขาใส่ใจให้มากขึ้นนะคะ หรือด้วยภาระหน้าที่การงานของเขาทำให้คุณไม่เชื่อใจ เขาบอกกลับบ้าน ช่วงนี้ต้องไปเลี้ยงหลานอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เห่อของใหม่อย่างเงี้ย แต่คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจ แล้วก็คิดว่า เขากำลังโกหกคุณอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าชีวิตของเขาช่วงนี้เป็นชีวิตช่วงขาขึ้น เอ่อ แล้วก็ มีสิ่งใหม่ๆด้วย แต่เจ้าชะตามั่นคงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอยู่กับที่อะค่ะ เพราะฉะนั้น การอยู่กับที่อาจจะทำให้เราคิดมากก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนหาคนคุยไปเรื่อยๆเพื่อฆ่าเวลาอย่างเงี้ยนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีพิจิกกับคนรักนะคะ จะเป็นไงบ้าง เหมือนต่างคนต่างอยู่เลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันจะมีความสุขมากๆ เพราะว่า The World แล้วก็สิบเหรียญนะคะ พร้อมกับสามเหรียญนะคะ Tower จะดีอยู่แล้ว Tower ขึ้นมานะ ก็มันเป็นพลังงานที่ อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าๆ เรื่องที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องที่เราไม่ได้เปิดใจ เรื่องที่เราแบบ สงสัยระแวงอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์ก็อาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ สวิงเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างเงี้ยนะ ฟุ้งซ่านสำหรับคนที่อยู่กับที่แล้วมีภาระผูกมัดทำอะไรมากไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ต้องคิดเยอะเป็นธรรมดาค่ะ แต่ถามว่าชีวิตของราศีพิจิกเนี่ยเป็นไงบ้าง แม่หมอบอกว่าสมบูรณ์แบบนะ น่าอิจฉาด้วย เพราะว่า เอ่อ ไพ่ของหนึ่งคทาคือการมอบโอกาส การได้รับโอกาสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามเหรียญด้วย เด่นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ความมั่นคงอะค่ะ มาพร้อมกับ The World ด้วย ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมันอิ่มตัวหมดแล้วอะ เพราะ เอิ่ม แต่ด้วยอารมณ์อะค่ะ อารมณ์ ความคิดเยอะ หรือว่าหลายๆอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ อาจจะทำให้เราทะเลาะแล้วก็ขัดแย้งกันได้ในปักนี้ ก็ต้องระมัดระวังการที่แบบพยายามพูดบางอย่าง เพื่อให้อีกคนนึงรู้สึกเจ็บปวดอะค่ะ แต่ตัวเองก็ไม่ได้สบายใจเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องคิดให้เยอะๆอะค่ะ คิดให้เยอะๆก่อนที่จะพูดออกไป อยู่กับตัวเองก็อย่าแบบให้ระมัดระวังเรื่องของความคิดด้วย ความฟุ้งซ่านนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีพิจิกค่ะ ก็ด้วยหน้าที่ของเขาแหละนะคะ ที่ทำให้คุณคิดมากอะค่ะ เหมือนเขาขอเวลานะคะ เขาอยากมีทั้งคุณและอยากมีงาน อยากมีสังคมพร้อมๆกัน เขาอยากที่จะ เอ่อ แบกรับทั้งหมดเอาไว้อะ บางครั้งที่เขาไม่พูดเขาต้องเก็บเป็นความลับ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันจะกลายเป็น คุณระเบิดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้คุณก็ทำงานหนักแล้วก็คิดเยอะเหมือนกันนะคะ บางท่านน่ะ คนรักอาจจะเลือกที่จะแบบอยู่ห่างไกล คนรักห่างไกลบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันแล้วเราทะเลาะกันขัดแย้งกัน แต่พอห่างไกลกันแล้วมันทำให้เราแบบ สบายใจคิดถึงรักกันอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์นี้ตัดกันไม่ขาดนะคะ ก็เขาก็บอกว่า อยู่ใกล้กันแล้วทะเลาะกันนะคะ แต่เขาก็เข้าใจนะคะ เขาอยากที่จะมีทุกอย่างอะค่ะ ประคับประคองไว้ตรงนี้อะนะคะ ไม่อยากจะเสียอะไรไป การที่ต้องอยู่ห่างไกลกัน เพราะว่า จะได้แบบ ลดในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะกันนะคะ เป็นพลังงานที่อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกัน อยู่ไกลกันก็คิดถึงกันนะคะ พลังงานบ่วงโซ่เนี่ยตัดกันไม่ขาด แต่ค่อนข้างจะอึดอัดนะคะ ขอบทสรุปแล้วก็คำแนะนำให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ อืม ไพ่ใบแรกอะค่ะ บอกว่าความรักครั้งใหม่นะคะ คนใหม่ได้ปลุกเร้าความรู้สึกโรแมนติกของคุณ ไพ่ใบที่สองบอกว่า ปล่อยปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ออกไป ปล่อยให้สถานการณ์นี้คลี่คลายไปตามธรรมชาติ ไพ่ใบที่สามบอกว่าเจ้าชู้พลังขยายพลังอันสดใสของคุณให้ผู้อื่น ซึ่งมัน <laughs> แม่หมอรู้สึกว่ามันมันไม่มันไม่โอเคนะ ใบที่สามบอกว่าเด็กๆ ชีวิตรักของคุณกำลังได้รับผลกระทบจากเด็กๆ คือก่อนที่จะทำอะไรก็ตามอะนะคะ ไพ่อาจจะกำลังจะบอกว่าคุณต้องคิดถึงเด็กๆ หมายถึงลูกของคุณให้มากๆอย่างเงี้ย หรือว่าบางท่านอาจจะแบบ เอิ่ม คือตัดกันไม่ขาด เพราะว่าเรามีภาระมีบุตรร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะต้องรักครั้งใหม่ ปล่อยปัญหาให้คลี่คลาย คือรักครั้งใหม่กับคนเก่าอะนะคะ ความเจ้าชู้ก็คือเหมือนขยายพลังอันสดใสของคุณให้ผู้อื่น ไม่ได้ผู้อื่นหมายถึงคู่ของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็เด็กๆด้วย คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแม่หมอรู้สึกว่าคิดถึงครอบครัวเป็นหลัก คิดถึงเด็กๆเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่มีบุตรอะนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเราอาจจะทำตัวเป็นเด็กก็ได้ ความรักที่ไม่สมหวัง เคมีที่ไม่เข้ากัน ไม่มีแรงดึงดูด ความสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อไปได้ คือมันเหมือนมันหมด เขาเรียกว่ามัน เอ่อ หมดความสวีทหวานแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันเรียบง่ายมันเฉย แต่ว่าอย่าแบบอย่าปล่อยปละละเลยอะนะคะ ก็ ก็ต้องเติมเต็มความหวานให้กันและกันบ้างอะค่ะ ประคับประคองอย่างเงี้ยนะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นภาระเลยนะ ไม่ว่าจะความผูกมัดที่เกิดจากทะเบียนสมรส ลูก หรือว่าหน้าที่การงาน หรือคำมั่นสัญญาใดก็ตามนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าจง จงปลดปล่อยบางอย่างที่มันกักขังคุณกับคนรักเอาไว้อะค่ะ ให้เป็นอิสระ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะค่ะ กับคนเก่านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีพิจิก มาอัปเดตในน้องความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมิถุนายนค่ะ ไพ่พลังงานหลักของเจ้าชะตาสิบดาบเลยนะคะ คนโสดค่ะ พลังงานหลักเป็นคนที่มีอดีตนะคะ อดีตที่ถูกแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ นั่นแสดงว่า คุณเป็นคนที่มีอดีตที่เจ็บหนักมากนะคะ เหมือนไว้ใจใครรักใครก็ผิดหวังอย่างเงี้ยนะ ไพ่ของสิบดาบคือการถูกแทงข้างหลังนั่นแหละ ก็เจ็บระดับสิบอะนะคะ เพราะฉะนั้น การมีอดีต เราจะจมอยู่กับอดีตแบบนี้ไม่ได้ คุณต้องลุกขึ้น ลุกขึ้นใหม่และเริ่มต้นชีวิตใหม่อะค่ะ ที่ผ่านมาบางท่านน่ะอาจจะแบบ ถูกมิจฉาชีพหลอกได้ด้วยนะคะ การบังเอิญมาเจอกันอย่างเงี้ย แล้วเราแบบว่าเราแบบเป็นผู้ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันมีคำว่าชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นนักลงทุน เป็นหุ้นส่วนนะ เป็น partner เป็น เอ่อ ผู้จัดการหรือว่าเจ้าของกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่เหมือนกับว่าตัวเราไปช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทุกอย่างมันจบอะ เพราะว่าเหมือนฝันสลายอะค่ะ เหมือนสิ่งที่เราลงทุนลงไปแล้ว มันไม่ได้รับกลับคืนมาที่มันมีความยุติธรรมอะค่ะ ทำให้คุณกลัวไปเลยนะคะ กลัว กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ มีคนที่แอบทำอะไรที่คิดไม่ซื่ออย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า เอ่อ ชีวิต ในเรื่องของหัวใจของ อ่า คนโสดราศีพิจิกจะเป็นไงบ้างนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ แม่หมอรู้สึกว่าในปักเนี้ย ต่อให้มีคนดีๆเข้าหา คุณก็ ไม่อนุญาตอะค่ะ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่นะคะ จะแนะนำ คนรักให้ หรือไม่ก็คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มีผู้สนับสนุนอยู่รอบตัวคุณเลย แต่ทีเนี้ย Justice อะค่ะ มือข้างหนึ่งถือดาบข้างหนึ่งถือตราชั่ง มาพร้อมๆกับเรื่องราวในอดีตก็คือสามดาบ อ่า ดาบที่แทงหัวใจเนี่ย แม่หมอมองว่า คุณ อยากเลือกด้วยตัวเองอะค่ะ คุณไม่ต้องการให้ใครมาเลือกให้อะ แล้วมีใครที่มีประเด็นมีโอกาสที่คนเก่านะคะ เขาจะติดต่อพูดคุยกับคุณอยู่อะค่ะ คนที่เข้ามานะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติ ต่างด้วยอายุ ต่างด้วยศาสนา มีความแตกต่างกันนะคะ มีโอกาสเป็นราศีตุลนะคะ กุมเมถุนนะ ราศีมีน ราศีสิงห์อะค่ะ ในปักนี้ต่อให้มีเสน่ห์ ต่อให้มีคนแนะนำจากคนรอบข้าง จากเพื่อน จากครอบครัวนะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยตัวเองอะ คุณก็เลยไม่ได้สนใจอะค่ะ เข้ามาแล้วดีไหม แม่หมอไม่เห็นถึงว่าคนใหม่ๆเข้ามาแล้วจะไม่ดีนะคะ เข้ามาแล้วเป็นธรรมดาค่ะ เหมือนเข้ามาแล้วอยากที่จะแบบนำเสนอนะคะ อยากที่จะแบบ เอ่อ สนิทสนมพูดคุยเปิดตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเข้าถึงยากอะนะคะ ในปักเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เข้ามาเลย แต่เกี่ยวกับใจของเจ้าชะตามากกว่านะ เหมือนยังปิดกั้นแล้วก็ต้องการ ใจเย็นๆน่ะ ต้องการปล่อยวาง ต้องการแบบ เอ่อ ยังต้องการเยียวยาตัวเองอะค่ะนะคะ ราชาถ้วยก็คือเรายังไม่ปล่อยมือ จากบางอย่างอะค่ะ แล้วก็นั่งอยู่ท่ามกลางคลื่นด้วยนะคะ ก็คือความหมายก็คือความไม่แน่นอนจริงๆแล้วราชาถ้วยเนี่ย ราชาก็คือผู้นำต้องตัดสินใจแหละนะคะ แต่ว่าถือถ้วยเขาไม่ใช่คนที่เด็ดขาด เขาอบอ้อมอารี เพราะฉะนั้นรักใครแล้ว เขาจะต้องแบบลืมคนนั้นให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะแบบตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเป็นคนที่กังวลใจมากๆนะคะ ในการที่จะเลือกใครสักคนเนี่ยนะคะ พลังงานของคลื่นของน้ำทะเลก็คือคลื่นของอารมณ์นั่นแหละนะ ที่มันไม่แน่นอนนะคะ หรือคนที่เข้ามาก็มีโอกาสเป็น ชาวต่างชาติ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ขอบทสรุปแล้วก็คำแนะนำให้กับชาวราศีพิจิกคนโสดค่ะ ไพ่ใบแรก ไพ่บอกว่าให้ ให้คุณนะคะ ลืมคนในอดีต ลืมเรื่องราวในอดีตนะคะ ปล่อยแฟนเก่าของคุณค่ะ ถึงเวลาที่จะล้างพลังงานของคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบที่สองบอกว่ารหัสลับ การเสพติดกำลังส่งผลต่อชีวิตโรแมนติกของคุณ คืออดีตมันมีบทบาท แล้วทำให้คุณแบบ ติดอยู่กับตรงนั้น เพราะฉะนั้นปลดล็อกตัวเองนะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณดำเนินไปค่ะ ทำงานกับหุ้นส่วนของคุณ คนที่เป็น partner เป็นเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย คือปล่อยอดีตอะค่ะ แล้วก็ให้หัวใจทำงานมาอีกครั้งหนึ่งนะ แสดงความรักของคุณ move on ค่ะ ไปข้างหน้า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทั้งคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสดด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่า Super Thanks ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ